อุ๊ยกล้วยมีกล้วยแบบนี้อยู่เดี๋ยวจะทำเป็นเค้กกล้วยธัญพืชลองดูนะว่าจะสำเร็จไหม มันเละแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังใช้ได้ไม่อยากทิ้งเรามาทำเป็นคัดเลือกเอามาทำเป็นเค้กกล้วยพรุ่งนี้จะได้กินกันนะคะเป็นเค้กธัญพืช อาจจะแต่งตัวเซ็กซี่นิดนึงเพราะว่าอาบน้ำเสร็จแล้วแล้วเดือดร้อนก็เหลือไปเห็นกล้วยมันจะเน่าพอมันจะเน่าปุ๊บ ก็เลยว่าเอามาทำอะไรดีกว่าค่ะก็ไปดูใน YouTube มาแล้วเราก็ไปใส่พวกธัญพืชที่เราอยากกิน มีอัลมอนด์ด้วยตรงไหนใช้ไม่ได้เราก็ไม่เอาค่ะอันนี้เราแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาส้อมนะคะบี้ลงไปค่ะบี้ความถนัดเนาะคุณนายใช้วิธีบี้อย่างนี้นะคะ มันก็จะเละอยู่แล้วแหละเพราะว่าเนี่ยค่ะเห็นไหม เพราะว่ายังไงมันก็ใกล้จะ <laughs> เสียแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอน นี่นะคะนี่นะคะก็เลยค่ะก็ได้ส้อมนะคะเลย เนาะไม่ใช่ไหมคะเลยอย่างเงี้ยค่ะนี่แล้วก็เอาธัญพืชนะคะที่เราไปซื้อไว้นะคะถ้าพวกกันบ้านเนี่ยง่ายมากๆเลยแล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่แบบว่าเราต้องการที่จะกินได้อยู่แล้วชอบอยู่แล้ว ชอบอะไรหาซื้อเลยนะคะเอาแบบที่เราแบบอยากได้นะคะมันก็จะ หน้าตาก็จะประมาณเนี้ย แล้วก็คน เดี๋ยวเอาเนี้ยเข้าเวฟนะคะหน้าตาก็น่ากินเนาะไม่ใช่เนี่ย ต้องใส่ในเวฟค่ะอันนี้สัก5-6 นาทีเนาะใช้ความแรงไฟก็เยอะหน่อยนะคะ500เนาะ อันนี้มันเดี๋ยวลองจิ้มดู น่ากินใช่ไหมคะ เดี๋ยวอีกสักนิดก่อนนะเข้าไปนะเข้าไป อันนี้คือเสร็จแล้ว นะคะ น่าทานเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะ รอให้มันเย็นก่อนนิดนึงค่ะแล้วก็ ทีนี้เราก็จะแช่ตู้เย็นพรุ่งนี้เราก็มี เค้กอร่อยอร่อยกินกับกาแฟ